แม้มาถึงกวางเจาพร้อมฝนเลยนะครับ ฝนจะตกขนาดไหนเราก็เที่ยวเพลินเกินพรมแดนอยู่ได้นั่นเองนะครับ จุดแรกที่จะพาท่านมาเที่ยวในเช้านี้ก็คือ อนุสรณ์สถานของด็อกเตอร์ซุนยัตเซนด็อกเตอร์ในที่นี้หมายถึงหมอนะครับ ซุนยัตเซนไปเรียนหมอที่ฮาวายฮอนโนลูลู เมื่อจบหมอกลับมาถึงประเทศจีนก็อุ้ยเห็นประเทศชาติกำลังลำบากลำบนนะครับ เรียนหมอมาซะเกือบตายนะครับ รักษาก็ได้แค่คนคนก็เลยคิดว่าควรจะรักษาแผ่นดิน ก็เลยลุกขึ้นมาล้มล้างราชวงศ์ชิงซะเลยนะครับ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อ 1911 ปีนี้คือ 2011 100 ปีที่แล้วนะครับ เมื่อเทียบไปแล้ว ดร.สุญญเซนก็คืออาจารย์ปรีดีพนมยงค์ของบ้านเรานั่นเอง ซึ่งได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบบปัจจุบันคือประชาธิปไตยนะครับ อาจารย์ปรีดีของเราเริ่มตั้งแต่ปี 2475 มาถึงปีนี้ 79 ปีแล้ว แต่ของเขา 100 ปีแล้วนะครับ ดร.สุญญเซนปฏิวัติสำเร็จในปี 1911 ซึ่งเป็นปีที่ 2 ของรัชกาลที่ 6 นะครับ ซึ่งทรงตกพระทัยมากว่า โอ้โห ราชวงศ์จีนที่ปกครองมาเป็นพันๆปีนั้นจะต้องล้มลงแล้วนะครับ เมื่อสำเร็จแล้ว ดร.ซุนก็ได้เขียนสโลแกนหรือว่าคำขวัญอักษรจีน 4 ตัวนี้นะครับ อ่านจากขวาไปซ้ายครับเทียนเซี่ยเหวยกง ก็แปลว่าแผ่นดินทั้งหมดใต้ฟ้าเนี่ยนะครับเป็นของประชาชนเป็นส่วนรวม เพราะอดีตการนั้นนะครับ แผ่นดินทั้งหมดนี้เป็นของฮ่องเต้องค์เดียว หรือว่าเป็นของครอบครัวฮ่องเต้เท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นของประชาชนครับ และอักษรจีน 4 ตัวนะครับ จะไปอยู่บนเก๋งประตูจีนของไชน่าทาวน์เกือบทั่วโลกเลย แต่ที่กรุงเทพเยาวราช อักษรจีน 4 ตัวนี้ไม่ไปครับ แต่จะเป็นลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพ ซึ่งทรงอักษรไว้ว่า บ้านโซ่อูเจียงทรงพระเจริญหมื่นปีครับ เทียนเซี่ยเหวยกงลายมือของดร.ซุนนะครับซุนเหวินก็จะเป็นชื่อเดิมของดร.ซุนซุนเหวินนะครับ ที่ไต้หวันนั้นได้ยกย่องท่านเป็นบิดาแห่งชาติแต่ที่ประเทศจีนนั้นพรรคคอมมิวนิสต์ก็พูดถึงท่านเป็นแค่ทางผ่านทางประวัติศาสตร์เท่านั้นเองแต่ทางพรรคคอมมิวนิสต์ก็ยังยกย่องเหมาเจ๋อตงอยู่นะครับโอ้และคนไทยเราอ่ะเรายังคิดถึงอาจารย์ปรีดีพนมยงค์กันอยู่หรือเปล่านะครับเอาละครับประวัติศาสตร์ก็จะต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะหวังว่าประวัติศาสตร์ของชาติไทยจะพาคนไทยทุกๆคนไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุขครับ อนุสรณ์สถานแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นมาเป็นในรูปแบบของหอประชุมสร้างเสร็จในปี 1931 ในยุคของเจียงไคเชกนั่นเองแล้วก็เอาลายมือของดร.ซุนแปะไว้ที่ข้างนอกนะครับก็คือเทียนเซี่ยเหวยกงสีอักษรจีนนั้นครับเป็นลายมือของดร.ซุนนะครับข้างในนี้บนเพดานสร้างเป็นรูปวงกลมหมายถึงฟ้านะครับกลมคือฟ้าส่วนดินนั้นก็คือเหลี่ยมแต่สร้างไว้เป็นแปดเหลี่ยมก็คือ8ทิศนั่นเองฟ้าและดินเป็นของประชาชนครับ
บริษัททรัพย์พันแสนท่องเที่ยวจำกัด และอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชขอนำพากัลยาณมิตรกราบสักการะสังเวชนียสถานณแดนพุทธภูมิ อินเดีย เนปาล กับเที่ยวบินปฐมฤกษ์แอร์อินเดีย กรุงเทพพุทธคยา 1-10 ตุลาคม 2554 นี้เพียง 49,900 บาทเท่านั้น ร่วมประทับใจตามรอยบาทพระบรมศาสดา ชมลุมพินีวัน สถานที่ประสูติของพระพุทธองค์ พุทธคยา สถานที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สารนาถสถานที่แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร กุสินารา สถานที่เสด็จดับขันปรินิพพาน ยอดเขาคิชกูฏเมืองราชคฤห์มหาวิทยาลัยนาลันทา หลวงพ่อองค์ดำ วัดพระเชตวันมหาวิหาร นครสาวัตถี และทัชมาฮาล อนุสรณ์แห่งความรักหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก สุดประทับใจด้วยที่พักที่ดีที่สุดของแต่ละสถานที่ อาหารรสเลิศทั้งในและเทศทุกมื้อ อาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์จีน และพระพุทธศาสนาให้เกียรติบรรยายตลอดการเดินทาง ร่วมเดินทางกับเราได้ที่โทร 029199563 029199564 และ 0818676549
मरता हूँ, बस तू ही।